แกลบดำหรือปุ๋ยหมักนี้ ให้คุณค่าทางอาหาร จะช่วยให้ดินปลูกของเรามีคุณภาพดีเนี่ยสามารถนำไปปลูกต้นไม้นำไปเพาะต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นงอกงามได้กองดินนี้มีความชุ่มชื้นพอเหมาะแล้วครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ให้สามารถทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นร้อนมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าจุลินทรีย์มีมากขึ้นต้องการใช้เมื่อใดก็นำมาใช้
สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการทำดินปลูกครับ เป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับ ผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะมาสาธิตในการทำดินปลูกนะครับ
วัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำดินปลูก
ครับ
เราต้องมีอะไรบ้างครับอาจารย์
วัสดุอันแรกก็คือปุ๋ยหมักหรือแกลบดำก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีปุ๋ยหมักก็ใช้แกลบดำ แกลบดำหรือปุ๋ยหมักนี้ ให้คุณค่าทางอาหารพวกไนโตรเจนพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสนี่มีธาตุอาหารเยอะอันนี้ก็คือดินร่วนนะครับหน้าดินเราควรจะเอาดินชั้นบนนะครับเป็นดินร่วนเพื่อที่จะมาผสมเป็นดินปลูกนะครับมีลักษณะร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีอันนี้เป็นปุ๋ยคอกนะครับควร สับให้ละเอียดกว่านี้ครับเพราะว่าเอาใส่ถุงนานเป็นก้อนประโยชน์ทางการเกษตรก็คือให้ฟอสฟอรัสไนโตรเจน ครับ นอกจากนี้ก็มีอุปกรณ์มาเสริมก็มี EM เป็นหัวเชื้อย่อยสลายกากน้ำตาลอันนี้เพิ่งทำเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เขาเรียกว่าโมกาชิหรือจุลินทรีย์แห้งครับอันนี้เป็นตัวจุลินทรีย์เมื่อได้รับความชื้นเมื่อใดแล้วจุลินทรีย์นี้ก็จะแตกตัวได้มากมีประโยชน์มากนะครับนอกจากนี้ก็มีบัวรดน้ำ ที่สำคัญก็คือมีจอบนะครับต้องใช้จอบเคลียร์ครับมีจอบด้วย วัสดุทั้ง3อย่างนี้เมื่อนำมารวมทำเป็นดินปลูกแล้วจะช่วยให้ดินปลูกของเรามีคุณภาพดีนะครับมีธาตุอาหารครบสามารถนำไปปลูกต้นไม้นำไปเพาะต้นไม้ใส่โคนต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นงอกงามได้ครับ
สำหรับ3ส่วนนี้อัตราส่วนที่เหมาะสมควรจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับอาจารย์
ดูจากกองแล้วก็คงจะแกลบดำ1ส่วน ดินร่วน2ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนครับ วิธีการทำนั้นเมื่อเรากองวัสดุทั้ง3อย่างไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาผสมกันเลยครับแกลบดำกับนี้ผสมกันก่อนก็ได้ ใส่กองเดียวกันเพื่อสะดวกในการ เกลี่ยดินแล้วก็ปุ๋ยคอกเกลี่ยปุ๋ยคอกพยายามเกลี่ยใส่กองเดียวกันเลยครับเพื่อสะดวกในการผสม จากนั้นก็ผสมเลยครับให้ทั้ง3อย่างเนี่ยมันคลุกเคล้ากันให้ดี ดินที่เรานำมานี้พยายามให้มันถูกพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือถูกแกลบดำนี่ให้มากครับเขาจะได้เป็นดินที่มีคุณภาพ เมื่อผสมดินได้ที่แล้วครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินปลูกของเราก็ใช้น้ำลดพอชุ่มความชุ่มชื้นประมาณ 50% ไม่ต้องเอาเปียกเกินไปให้พอมันหมาดเพื่อที่จะให้ดินของเราเนี่ยสามารถผสมกันได้อย่างมีคุณภาพนะครับ หลังจากที่เราผสมดินให้เข้ากันดีแล้วครับแล้วก็ใช้น้ำมาช่วยการเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่กองดินของเรารู้สึกว่ากองดินนี้มีความชุ่มชื้นพอเหมาะแล้วครับ ความชื้นประมาณ 50% ครับจากนั้นก็มีการผสมหัวเชื้อ EM ลงไปก่อนอันนี้ประมาณ2ฝาหรือ40 cc กากน้ำตาลก็ประมาณ40 cc เช่นเดียวกันครับคนให้ทั่วให้เข้ากันดีแล้วก็ลดลาดลงไปในกองดินปลูกของเราครับ EM ผสมกากน้ำตาลนี้จะช่วยทำให้จุลินทรีย์ขยายตัวแล้วก็เข้าไปย่อยสลายกองดินที่มีส่วนผสมทั้งปุ๋ยหมักทั้งแกลบดำทั้งดินร่วนทั้งปุ๋ยคอกเหล่านี้แหละครับให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ทำให้ดินปลูกของเรามีคุณภาพดียิ่งขึ้น ครับหลังจากที่เราผสมจุลินทรีย์กากน้ำตาลลงไปในกองดินปลูกของเราแล้วนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ให้สามารถทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็ใช้จุลินทรีย์แห้งนี่ครับ โรยลงไปครับ อันนี้เป็นตัวช่วยสำคัญมากนะครับตัวช่วยที่จะทำให้จุลินทรีย์แตกตัวได้เร็วคือโบกาชิ มีกลิ่นหอมเหมือนเห็ดพวกประเทศญี่ปุ่นชอบใช้ในด้านการเกษตรเขาจะชอบเอาโบกาชินี่แหละใช้ในสวนของเขาส่วนไทยของเราก็นำมาใช้นำว่าได้ผลดีครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับจุลินทรีย์สามารถย่อยสลายได้ง่ายขึ้น เมื่อผสมวัสดุต่างๆเข้ากันดีแล้วนะครับก็ใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ2สัปดาห์ไปจนถึง1เดือนเลยครับ2สัปดาห์แรกเนี่ยจุลินทรีย์กำลังทำงานดินนี้เย็นอยู่ครับเย็นอยู่วันพรุ่งนี้มะรืนนี้อีก2วันร้อนมากครับอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นจาก 60-80 องศาเลยนั่นก็คือจุลินทรีย์ทำงานแล้วร้อนมากเท่าไหร่ก็แสดงว่าจุลินทรีย์มีมากขึ้นเมื่อจุลินทรีย์ทำงานประมาณ1สัปดาห์ไม่เกิน1สัปดาห์ความร้อนมันจะเย็นลงนั่นก็คือพวกวัสดุต่างๆเหล่านี้ถูกย่อยสลายแล้วเมื่อถูกย่อยสลายแล้วพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับมีคุณภาพนำไปเป็นปุ๋ยเป็นดินปลูกได้ครับ หลังจากผสมเสร็จแล้วเราก็ทำได้2วิธีครับ 1 ตักใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็มัดปากพอหลวมๆตั้งไว้ในที่ร่ม 2 กองไว้อย่างนี้แหละครับแต่ต้องใช้กระสอบป่านหรือถุงปุ๋ยเก่าๆวางทับลงเลยครับเพื่อรักษาอุณหภูมิของดินปลูกของเราเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์นี่สามารถทำงานถ้าไม่มีอะไรปกคลุมเลยจุลินทรีย์นี่ไม่ชอบแสงสว่างไม่อยากจะทำงานเราต้องปก เอาคลุมให้มืดมืดเท่าไหร่จุลินทรีย์ยิ่งชอบ เมื่อคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วอีก1วันเราก็เอาพวกนี้ออกเอาถุงปุ๋ยออกแล้วก็ผสมใหม่คือพลิก ข้างล่างขึ้นมาเพื่อจะระบายอากาศมันจะร้อนมากครับวันพรุ่งนี้จะร้อนประมาณ60องศาเลยร้อนมากเมื่อพลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปกคลุมไว้เหมือนเดิมทำเช่นนี้ประมาณสัก 4-5 วันจนดินปลูกของเราเนี่ยเย็นลงนั่นแหละเราถึงจะนำไปใช้วิธีเก็บก็คือหาถุงปุ๋ยดีๆนะครับไม่ขาดมาใส่บรรจุแล้วก็มัดถุงให้แน่นนำไปเก็บไว้ในที่ร่มสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยครับต้องการใช้เมื่อใดก็นำมาใช้
อาจารย์ครับสำหรับดินปลูกครั้งนี้ที่เราทำเราสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างครับ
ครับอันแรกก็คือนี่แหละเพาะต้นไม้เอานำไปเพาะต้นไม้เลยครับพวกนี้ก็ใช้ดินปลูกที่ทำมาแล้วงอกงามดีแล้วก็ใส่กระถางหรือใส่เข่งเพื่อปลูกพืชผักของเราก็ได้หรือจะนำไปใส่ก้นหลุมปลูกผักหวานปลูกไม้ยืนต้นก็ได้สรุปแล้วก็ใช้ได้ทั้งใส่ต้นไม้ทั้งรองก้นหลุมทั้งนำไปเพาะต้นไม้ได้หมด ขอฝากท่านเกษตรกรท่านที่มีวัสดุอยู่เช่นมีพวกปุ๋ยคอกแกลบดำอย่างนี้เราจะสามารถสร้างดินปลูกของเราได้แบบง่ายๆได้เลยไม่ต้องไปซื้อถุงละ10 บาทจากร้านค้าเราทำเองได้คุณภาพดีเช่นเดียวกันครับที่เราซื้อครับ